สวัสดีครับ และ EP นี้พวกเราสองคนจะพาไปชมผลงานของ JS ROUGE PETERBUILT 200/1 ไปดูกันเลยครับว่าผลงานของ JS Peterbilt นั้นจะเด็ดดวงแค่ไหน ไปชมกันเลยครับโอ้สวยมาก ๆ เลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับผลงานของ Peterbilt 200/1 ของเรา ลูกสาวเขามีความยาวของลำตัว ค่อนข้างมากเลยนะครับ และมีชีทที่สวยงาม ข้อขาที่แข็งแรงนะครับ และก็ที่สำคัญที่เห็นอีกอย่างหนึ่งคือ สันหลัง มีแนวสันหลังที่ค่อนข้างตรงนะครับอุ้ยชอบมากนะโอมชอบวัวสีแดงแบบนี้มาก ๆ เลย
น้องเขาเป็นวัวนอกด้วยนะคะ แม่ของเขาคือ Moonshine Smoking กัน Smoking Cherry 1150/8 นะคะ เป็นวัวนอกเป็นวัวนำเข้านะคะ ซึ่งเขาก็คือลูกนอกนั่นเองแม่นอกพ่อ่นอกก็เป็นลูกนอกนะคะ
ใช
แบรนด์ WL
ตอนนี้น้องโอมติดใจขาเขามาก ขาใหญ่มากพี่ปอ
ใช่ค่ะ
ใช่สำหรับใครที่อยากเอาไปปรับแก้นะครับ แม่พันธุ์ที่มีโครงสร้างที่เฟรมกลางๆเนาะอยากขยายโครงสร้างเขา
อ๋อต้องเป็นเฟรมกลางขึ้นไป
ใช่อยากขยายโครงสร้างเขาให้ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ ก็พ่อนี้เลย
น้ำเชื้อของเรายังมีขายอยู่นะคะ ที่คิดดี แอนนิมอล นะคะ
แอบกระซิบราคาหน่อยสิ
ปีเตอร์บิลราคาหลอดละ 1,900 บาทค่ะ
คุณผู้ชม
ถูกมากค่ะ
แน่และผลงานแบบนี้
แบบนี้
น้ำเชื้อราคาเบาๆแบบนี้
ใช่
มีที่นี่ที่เดียวครับคุณผู้ชมคิดดีแอนิมอลของเรา
ใช่ค่ะเป็นพ่อพันธุ์ที่เรา ใช้ผสมเทียมในฟาร์มเรา
ใช
อยู่เป็นประจำเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ
่
ดูผลงานได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับท่านผู้ชมสำหรับผลงานของ JS Peterbilt 200/1 สวยถูกตาต้องใจกันบ้างหรือเปล่าล่ะครับ
ต้องสวยแน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะน้องโอม ต่อไปนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผลงานพ่อพันธุ์ตัวไหนเนี่ยรอติดตามกันได้เลยนะคะ แต่สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ